สวัสดีครับผมมาพบกับใน part ที่สองนะครับกับเกม Snow Runner นะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ก็ไปหาภารกิจทำกันนะฮะ โอเคนะครับกลับมาที่โหมด ที่กระดาษเรานะครับเดี๋ยวปลดเบรกมือก่อนนะฮะ ภารกิจเราวันนี้มีอะไรทำบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น gas station นะครับเป็น fuel station คุณสามารถมาเติมน้ำมันที่นี่ได้นะครับตลอดเวลาเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์ฟรีๆนะฮะ ภารกิจเราเขาบอกว่านี่ไงนี่ไงนี่ไงภารกิจที่ผมรับไว้นะครับผม local entertainment นะครับเขาบอกว่า อะไรเนี่ยไป kick barrel ก็เหมือนไปเตะถังน้ำมันนะ Alpha Bravo Charlie Delta Echo นะครับทั้งหมดห้าจุดนะครับอยู่บริเวณนี้นะฮะนี่นี่นี่ตรงนี้เลยห้าจุดนะครับ ป่ะภารกิจแรกของวันนะครับไอ้ของ part ที่สองนะฮะ ป่ะเดี๋ยวเราไปกัน ติดเครื่องหน่อย บุมบุมบุม ไง รถโคตรเท่นะ ตอนนี้เรามีน้ำมันอยู่แปดสิบลิตรนะครับแล้วก็ spare อีกประมาณยี่สิบลิตรนะครับตอนนี้ refill โอเคมีหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรเต็มถังนะครับ ป่ะไปเลยนะฮะ ภารกิจมีหลายอันนะครับยังได้ไม่หมดเลยนะฮะเพิ่งเริ่มได้ไม่เท่าไหร่เอง แดดแทงตานะครับ ยังไม่เท่าสายตาที่แยงใจนะแฮ่ <laughs> ตอนนี้ผมเปิดขับเคลื่อนอ๋อสองล้ออยู่นะครับผม ป่ะ let's go come on ยังไม่ลากพวกกลับเลยเนี่ย สองวันละ <laughs> เออ โอเคเดี๋ยวเราลากพ่วงกลับบ้านก่อนดีกว่า แป๊บนะฮะ reverse ก่อน ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลากพ่วงกลับบ้านซะเลยนะฮะ ลากให้เพื่อนๆดูด้วยนะ กดฟังก์ชันนะครับใช้วินนะฮะ ไปที่ด้านท้ายแล้วก็ อ้าวไม่ถึงอีกกำ วินครับ โหติดลมเลย ขับซี เบาพวกเบา โอเคได้พวกนะครับเดี๋ยวเราลากกลับบ้านก่อนเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ถึงว่าทำไมมันวิ่งข้างๆ <laughs> เดี๋ยวผมวิ่งผิดนะ อันนี้มันต้องลากนะครับมันไม่มีไม่มีข้อเขาเรียกว่าตัวต่อเนาะเหมือนกับรถบรรทุกนะครับต้องใช้วินลากไป โอเคปะ ไปเก็บบ้านก่อน ทิ้งมาหลายวันละ ดิ มาสิมาสิ รถเราโคตรแรงนะ นี่ครับ truck service นะฮะ หาที่เก็บก่อน งัดแล้วงัดแล้วเฮ้ยงัดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราใช้เก็บตัวนี้แหละ แล้วค่อยจะใช้ค่อยมาเอานะ ไปภารกิจต่อครับ Kick to barrel นะฮะ จะมืดจะเปิดไฟทุกทีเลย น้ำมันมีประมาณสักแปดสิบลิตรนะครับเดี๋ยวก็ในถังสเปรย์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับสบายๆนะครับสำหรับ ภารกิจวันนี้นะฮะ เส้นทางที่คุ้นเคยนะครับผมมาประจำนะครับ ใส่เกียร์สโลว์ไปเลยครับติดแน่นอนตรงนี้ ค่อยๆเดินต่ำๆเดินด้วยความเร็วต่ำนะครับ ถนนที่ไม่เหมือนถนนอะ ถนนที่แบบ โคตรเละ กันดารมากนะครับอันอ่าผมลืมบอกไปเนาะ เราอยู่ที่เมืองมิชิแกนนะครับผม ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะเป็นส่วนของแบ็คริเวอร์นะฮะ ตามหมดเนื้อเรื่องนะครับ ไปลูกพ่อไป เจ้า Chevy Chevy truck นะฮะ เราจะไปที่อ่า Factory นะครับผมเขามีภารกิจให้เราเล่นนะครับ เป็นเป็นเขาเรียกว่าไง local entertainment นะ <laughs> เป็นความบันเทิงในรูปแบบของแบบ ชุมชน <laughs> แปลตรงตัวนะฮะ <laughs> เป็นกิจกรรมในโรงงานของเขานะครับผม น่าจะเป็นการซ่อน ถังน้ำมันไว้นะฮะให้เราไป ไปทำลายไปเตะมันนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูหน้างานเป็นยังไงนะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับ ใส่เกียร์ slow นะครับ คันนี้ถ้ามี diff lock หน้าหลังก็จบเลยนะ จะได้อาวุธลับพร้อมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอาวุธลับนะครับใช้เกียร์ต่ำอย่างเดียว อุปสรรคแค่นี้ครับเล็กน้อยนะฮะผ่านได้สบาย โอ้ตัวนี้น้ำลึกแฮะ ดิ จมล้อแล้วอะ ครับไปครับไป ใส่เกียร์ธรรมดาครับ เร็วหน่อยเร็วหน่อย จะมืดอีกแล้วนะฮะ <laughs> เกมนี้นี่มืด เล่นทีนึงมืดสองสามรอบนะ <laughs> น้ำมันเราหมดไปแล้วประมาณสิบห้าลิตรนะครับโดยประมาณ Factory อยู่ไม่ไกลนะครับ slow ไป ค่อยๆเดินไป ประหยัดน้ำมันด้วยนะเกียร์ slow อ่ะ พอทางเริ่มดีแล้วก็สามารถใส่เกียร์เป็น auto ได้นะครับ ถ้าทางแบบเป็น mud เป็นโคลนก็ใส่ เป็นเกียร์ slow ไปก่อนนะ ป้องกันรถติดนะครับ ก็หักพวงมาลัยซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ มันได้ หามุมหาไต่ไปเรื่อยนะ มันจะไม่จะได้ไปง่ายๆ ไปกันไปกันต่อนะครับใกล้ถึง Factory แล้ว เป็นเกมที่ เพลิดเพลินนะครับ สมจริง ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคิดว่า วิ่งตาม จี พี เอส ไปนะฮะ ถูกไหมเนี่ยถูกดิ ไปไป go go นะฮะ แต่ถ้าภารกิจมันจะไกลกันนิดนึงนะครับต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะ การเล่นเกมนี้ ไป ความอดทนในการขับรถนะครับเหมือนของจริงเลยนะฮะ อ่ามีแค่ภารกิจที่สามารถไม่ใช่ภารกิจดิ จะกลับบ้านได้ต่อเมื่อเราวาร์ปกลับบ้านนะครับหรือการเรียกรถยกกลับบ้านนั่นเองนะฮะ นี่ปะทางโอเค โหดูทางดิ จะมืดอีกแล้ว เปิดไฟเรียบร้อยนะครับผมสว่างสดใสนะสว่างจ้าซะเหลือเกิน ใช้ทางลัดนะครับก็จะลำบากหน่อยไม่เหมือนทางหลักเนาะ ทางหลักมันจะเป็น พวกทางฝุ่นอะ แต่เนี่ยมันทางโคลนเลย เราหาทางใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับเพื่อความรวดเร็วในการขับขี่นะ จะช้าหรือช้ากว่าเดิมก็ไม่รู้นะ <laughs> ไปไปกันต่อครับไปกันต่อ แทบไม่เห็นทางเลยอะ ทางตาม ที่สังเกตคือรอยรถนะครับตามรอยรถไป นี่มีรอยรถอยู่ ไปเรื่อยๆครับ สมจริงเกินไปป่ะ <laughs> โอเคมืดอีกแล้วนะครับภารกิจมืดตลอดนะ โอ้ บอกให้เราเลี้ยวขวาหน้านะครับไปที่ Factory นะครับไปลุยนะฮะ จะถึงภารกิจแล้วนะ โอเคนะครับถึงทางลาดยางบ้างนะ มีแต่ทางดิบอุ้ยโอ้โหนี่ไงเห็นป่ะ เราไปเหยียบก้อนหินนะโชคเราลบหนึ่งเลย ต้องค่อยๆปีนนะครับเราไปขับแบบ โหดๆไม่ได้นะ รุนแรงไม่ได้นะครับเกมนี้ สมจริงสมจริง นอกจากมุมมองนี้ก็จะมีมุมมองในรถนะครับนี่ แต่มันจะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างแบบเนี้ย ดวงจันทร์เต็มดวงมีหมาป่าไหมเนี่ย นี่ถ้าหันไปเจอกระจกหลังเจอคนทำไงเปลี่ยนมุมดีกว่านะฮะไม่เอา <laughs> ดูทางแป๊บหนึ่งโอเค ไป จะถึง Factory แล้วนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยมีเสียงกันป่ะมีเสียง นี่เราบีบแตรไล่นกไล่สัตว์นะฮะ หมาป่าโผล่มาทำไงเนี่ย มีเสียงด้วยอยากหลอนเลย ตรงนี้มีสะพานด้วยนะ อ๋อ สักครู่นะครับ ข้างหน้าแล้วไม่ไกลแล้วนะฮะ Kick Barrel Alpha นะครับ Bravo Charlie Delta Echo นะโอ้ชื่อแบบเหมือนรหัสรหัสทหารอะ ทางการทหารอะ นี่ฟังเสียงดิโคตรน่ากลัว โอเคปะ น่าจะต้องใช้เส้นนี้แหละครับดูแล้ว ทางเละอีกแล้ว แล้วก็หามุมหาเหลี่ยม หามุมเหลี่ยมดีๆนะครับเพื่อป้องกันรถติดนะ รถเรามันล้อใหญ่อยู่ละ สบายอยู่ละ อ่ะสโลไปขึ้นสโลไป ออโต้ไปเลยนะครับทางดีแล้ว โอ้โหตรงนี้มีธารน้ำนะครับน้ำลึกซะด้วย ไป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  เฮ้ยเดี๋ยวก่อน โอเคมาถูกนะนึกว่ามาผิดซะแล้วไป เดี๋ยวเราไปจุดแรกนะครับจุดแรกคือ ไม่รู้อะไรเดี๋ยวดูก่อน <laughs> อุ้ยธารน้ำสวยอะ เกมนี้เป็นเกมแบบเปิด Open World นะเปิดโลกเลย เป็นเมืองมิชิแกนนะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับไม่รู้ว่า map เขาเป็น map เฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ไม่รู้ว่า map เขาเป็นแบบจำลองมาจากของจริงแค่ไหนนะครับแต่สวยมากนะครับ ไม่เคยไปเหมือนกันเนาะอเมริกาเนี่ย อ่าจุดแรกนะครับผม ผมเห็นละผมเห็นละ นี่จุดแรกจุดแรก แปดสิบเมตรนะครับ เปลี่ยนเกียร์แป๊บนึง จุดแรกเป็นของอัลฟานะนี่ชื่อโคตรเท่นะครับเป็นใช้อักษรย่อคือตัว A นะครับผม เวลาทหารเรียกรหัสกันนะจะแบบอัลฟาบาโฟอะไรเงี้ยฮะ เป็นรหัสกัน นี่คือจุดแรกคืออะไร ใส่เกียร์ auto ไปเลยช้าจังเลย slow เนี่ย slow จริงๆเกียร์เต่าเกียร์เต่า บ้านเราอะเกียร์เต่าเกียร์กระต่ายนะ ไหนดูที่ อ๋อนี่ไงนี่ไง ให้เราคลิกถังก็คือชนให้ล้มไปเลย ใช่ไหม ลึกจังวะ โอ้พวกพี่น้อง มีจระเข้ไหมเนี่ย <laughs> ชน ชน อ่านี่ครับภารกิจแรกง่ายๆนะครับตอนนี้หายไปละอัลฟา ปัญหาต่อไปคือเดี๋ยวผมปิดใช้เลยนะโหแสบตา <laughs> โอเค ถอยหลัง โอ้โห มืดตึ๊บเลยนะครับตอนนี้ กี่โมงกี่ยามเนี่ย อุ้ยอุ้ยจมว่ะจมว่ะ จมว่ะ จมว่ะจมว่ะ ไปปั่นขึ้นไปเควี่เควี่ โอเคไม่ยากไม่ยาก เฮ้ยพอไหมเนี่ย ต่อไปไปที่อ่า บาโวนะฮะ เดี๋ยวผมดู map แป๊บนึงนะบาโวอยู่ตรงไหน โหโคตรไกลเลย บาโวอยู่นี่เหรอ ไปก่อนไปก่อนมองไม่เห็น map ยังไม่เปิดนะพอดีผมลืมลืมเปิด map ไว้นะ เดี๋ยวปีนผาไปแล้วกัน ค่อยๆเนี่ยตะล่อมตะล่อมไป ขึ้นทานน้ำนี่เหรอ โห พระเจ้าใช่เปล่า ขึ้นไปได้ไงน้ำอ่ะ ใช่เปล่าวะ ลองมันได้นะขอมาลองกันได้เนาะ โอเค ไปเดี๋ยวเราขึ้นทางน้ำไป การต้องดูกันน้ำลึกเปล่า โอเคน้ำไม่ลึกนะฮะ ไปได้ไปได้รถเรามันช่วงล่างหินอยู่แล้ว โห ปลาปลา ใช้เกียร์ slow ไป ค่อยๆไปนะครับ เกียร์ slow มันช้าว่ะเกียร์ auto แล้วกัน มันพอไปได้อยู่เกียร์หนึ่งอ่ะใช้เกียร์ต่ำๆอ่ะ ค่อยๆเปิดคันเร่งไปนะ เนี่ยนั่งในรถอะเป็นเงี้ยโอ้โห แกว่งไปแกว่งมาเด้อ <laughs> ไม่เอาเปลี่ยนหัว โอ้ยหินก้อนใหญ่นะฮะ ใช้เกียร์ slow อ่าเกียร์ slow มันจะพาไปได้นะครับ โอ้ ไปยังไงตรงเนี้ย อืม เนี่ยขับรถสวนน้ำอ่ะ ถ้าฝนตกนะน้ำไหลนะเรียบร้อยนะครับ ตุยแน่นอนนะ <laughs> โอ้ ไม่เปล่า ตั้งแต่เราไม้ไม่ได้วินเลยเนี่ย อ้าวเป็นไงรถเรามันสุดยอด ไฟจากถนนนี่โคตรแสบตานะเฮ้ยใช้ได้ เชฟวี่ นายพาเรามาถึง บาเรลบาโวนะฮะถังน้ำมันของบาโว โอเคนะครับ พูดมากๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะผู้ชม ไปแล้วนะฮะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สตูดิโอไลฟ์ TikTok เลยนะ เดี๋ยว set up คอมเขาหน่อย โอ้โหขึ้นทางไหนเนี่ย ทางยากจัง ใครเป็นคนคิดเกมเนี่ย โอเคเราเจอนี่ครับ เดี๋ยวแวะเปิด map ก่อนหรือเปล่า ไปทางไหนวะ อ๋อเห็นละเห็นละน้ำมันละ น่าจะทางนี้แหละต้องไต่ถึงขึ้นไปอ่ะ โหสุดยอดนะฮะ ฮัลโหลเตาเกียร์เตา ต้องค่อยๆนะเดี๋ยวตกเขียวนะ เดี๋ยวภารกิจไม่สำเร็จนะครับนี่ไง โอ้ไข่มันคิดเกมวะ คลิกบาวเรลนะ อ่าเฮ้ย มุมนี้โคตรเท่ โอ้เบรกมือก่อนเดี๋ยวรถไหล ว้าว แม่นี่ เดิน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 อ่า โอ้โคตรสวยอะ เป็นเกมที่แบบ ต่อไปก็ เตรียมตัวนะครับกดถ่ายวิดีโอ ต่อไป โอ้มุมนี้ประภาเห็นแบบ Watch Tower นะ แต่มันแดดมันจ้านะมันย้อนแสงโอ้โหมุมนี้โคตรหล่อ Chevy truck ของเรานะครับ โอเคนะภารกิจจะประมาณนี้นะ ไปเราไปต่อภารกิจยังไม่เสร็จนะครับ ถังที่สอง บาเรลชาลีนะถังที่สามดิชาลีนะครับ น่าจะต้องลงตรงนี้แล้วก็ขึ้นตรงประภาคารนี่แหละตรง Watch Tower ป่ะ พลังที่ดี ค่อยๆจ้าค่อยๆจ้า อย่ารีบอย่าร้อนนะฮะ ชอบตอนเช้านะกลางคืนไม่ชอบนะครับมัน มุมมองทัศนวิสัยไม่ดีนะดูดิดวงจันทร์ดวงเบ้อเร่อเลย โอเคนะครับผมเปิด Watchtower ได้แล้วนะครับ ต่อไปนี่ขึ้นตรงนี้เลยนะฮะเจอชาลีเลย ยังไง นี่ไง ขึ้นโลดนะ นี่เห็นทางมาล่าอยู่ข้างบนนี่เอง ชิวๆนะครับจุดนี้ ปื๊ดปื๊ด ปื๊ด ระวังหงายท้องด้วยนะครับค่อยๆขึ้นนะครับจุดนี้ต้องระวัง โห เป็นเกมที่สวยมากนะฮะ พอเดี๋ยวไม่เสร็จนะภารกิจเรา เมื่อกี้มาจากตรงไหนวะ เอ้ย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 เดี๋ยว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 เกือบคว่ำ ตอนนี้เหลืออีกแค่สองถังนะครับก็คือเดลต้ากับเอ็กเคิลนะครับ น่าจะขึ้นทางนี้แหละใช่ไหมเนี่ยทางขึ้นมีไหมจะมีนะออกลงไปเลย มุมกล้องมันมันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะอัตโนมัตินะครับ ได้ปะวะ โหไม่น่าได้อะตรงเนี้ย ไม่ใช่ทางอะหรือจะลองใส่เกียร์สโล โหนี่มันล็อกทางแบบหินชัดๆอะ ว้าว ล้ำเกินทัดพลาดคือ อ่านั่นไงนั่นไง นั่นไง ไม่ใช่ทางอ่ะอย่าฝืนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ก็อย่าฝืนนะครับ เรามาหาทางใหม่นะ ทางนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เปล่า โอ้โหยังลุย อ่ามันมีทางอยู่นี่โถ ไปมั่วซั่วหรือเปล่า อ่าใช่นะครับเป็นเดลต้านะฮะ ไหนว่าทางอ่ะ ใช่เหรอวะ ไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยนะ เฮียโต เอาเรื่องว่ะ เชฟวี่โอ้โหสุดยอด เชฟวี่เพื่อนยาก มาได้หนึ่ง step นะครับ ไหนอะ หมุนก่อนอ้อโอเคเห็นช่องเขาแล้ว ตรงนี้เลยนะครับเข้าไปตรงนี้เลยจะเจอพอดี ตัวเดลต้านะครับ ใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อ๋อใช่ใช่ใช่ซอกเขาซอกเขา นี่ช่องนี้ช่องนี้ ใช่เหรอวะไม่เห็นมีช่องเข้าเลยวะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ซอกไหนอะ เลยเหรอ แพะกระเสาเนี่ยอยากให้สว่างเนี่ยเนี่ยมืดตึ๊บมันภารกิจมันไม่สว่างเนาะ ซอกไหนอะ ก็ที่เรามานี่ มุมกล้องถ้ามันปวดหัวขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็ปรับประมาณนี้ได้เท่านี้แหละ <laughs> นี่ไง ซอกนี้นะครับแล้วก็ขึ้นทางซ้าย ใช้สโลว์นะครับ ได้เปล่า ก็ใช่นะ สมัยเรา ไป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  ต้องใช่สิ โอเค ไปไหนต่อ อ๋อนี่ไง <laughs> ขามาเมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ มันเป็นซอกต้องปรับมุมมองใหม่ อ่าซ่อนอยู่นี่เหรอจ้าบาวอ่าเดลต้านะครับโอเค ภารกิจเดียวนะครับ ก็จะสำเร็จแล้วครับนิดนึงนะครับใจเย็นๆนะฮะอย่ารีบร้อน นั่นไงนั่นไง อ่ะโอเคหาทางลงต่อนะครับไปที่อ่านี่ Echo นะครับลงทางเดิม ไป ค่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวรถเสียหายจ้ะ ภารกิจแต่ละอันก็ มียากง่ายปะปนกันไปนะครับบางอันก็เป็นแค่แบบเกมสนุกสนุกสนุกเนาะ บางอันก็ภารกิจก็แบบยากหรือโหดนะครับแล้วแต่จะเจอที่เราแบบไปรับภารกิจมาเนาะ นี่ไงทางเห็นทางแล้วนี่ไปเส้นนี้เลยนะฮะ ไปหินไปล็อกอยู่แล้วเราอะช่วงล่างล็อกอยู่แล้ว จริงๆมันมีปล่อยลมอีกนะให้ลมยางมันอ่อนด้วยนะแต่ไม่รู้ภาคนี้มีเปล่าแต่ภาคใหม่มีนะครับ ชนเลยดีครับเรียบร้อยนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับผม กับหนึ่งร้อยสามสิบดาวนะครับ โอเคนะครับภารกิจต่อไปนะฮะ เดี๋ยวมาทำใน part ต่อไปแล้วกันเนาะ part นี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวนี้จอดบนวิวที่สวยให้ดู นะครับ เพราะบางทีเล่นเกมแบบยาวๆนานๆแบบบางทีเพื่อนๆเบื่อเนาะ ผมจะพยายามหาภารกิจแบบให้มันสนุกๆมาให้ดูเนาะ เดี๋ยวนี้ผมพาไปจอดบนเขา นี่เป็นไงเพื่อนๆชีวิตเฮ้ยเฮ้ยคอนเทนต์อีกแล้วได้คอนเทนต์ได้คอนเทนต์ แต่เกือบได้คอนเทนต์นะครับคอนเทนต์วิ่งเข้าหา นี่สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับภารกิจเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในภารกิจต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม